เฮาส์สดใหม่ทุกเช้า
สวัสดีครับฟาร์มเฮาส์ครับ
ขนมปังได้กลายเป็นอาหารสำคัญในชีวิตประจำวันของคนไทย เพราะสะดวก รวดเร็ว และมีคุณค่าทางโภชนาการ ตลาดขนมปังในไทยเติบโตต่อเนื่องทุกปี และท่ามกลางการแข่งขันที่สูง ฟาร์มเฮาส์ยังคงเป็นแบรนด์ผู้นำที่ครองใจผู้บริโภคมายาวนานกว่า 40 ปี ด้วยคุณภาพและความสดใหม่ที่ไว้ใจได้เสมอ ผ่านมา 40 กว่าปี มีทั้งขนมปัง เบเกอรี่ เค้ก และอีกเพียบ ขั้นตอนที่เราทุกคนต้องทำก่อนเข้าโรงงาน อันดับแรกเราทุกคนต้องใส่เครื่องแบบ visitor ก่อนเข้าโรงงานทุกครั้ง ต้องมีการล้างฆ่าเชื้อรองเท้าและใช้สบู่ดินที่ได้รับมาตรฐานของฮาลาล ล้างมือเป่ามือให้แห้ง และตามด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ และจึงเข้าเครื่อง Air Shower เพื่อเป่าตัวให้แห้ง จึงเข้าสถานที่ผลิตขนมปังได้อย่างสะอาด ขั้นตอนการผลิตขนมปัง โรงงานจะใช้แป้งสาลีเป็นวัตถุดิบหลักเลยในการผลิต แป้งสาลีจะถูกส่งมาเป็นรถแคปซูลคันใหญ่ๆ และในหนึ่งแท่งนี้ทุกคนเชื่อไหม ว่าสามารถเก็บแป้งได้ถึง 80 ตันกันเลยนะคะ ในหนึ่งวันเราจะใช้แป้ง ประมาณ 8,000 กิโลต่อวันในการผสมให้เข้ากัน และจะถูกผสมลงใส่ในภาชนะ หลังจากนั้นจึงนำแป้งที่ถูกผสมมา เก็บไว้ในห้องหมักสปอง 4 ชั่วโมง ในหนึ่งห้องจะถูกควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เมื่อครบ 4 ชั่วโมงแป้งจะฟูขึ้นกว่าเดิม จะเข้าสู่การผสมโด การผสมขั้นสุดท้าย เครื่องผสมหน้าตาจะคล้ายๆกัน กับการผสมสปอง และยังต้องมีการควบคุมอุณหภูมิอยู่เสมอ โดยจะมีน้ำเย็นวิ่งไหลผ่านตลอด และเครื่องจักรในการทำงานจะสูงประมาณตึก 2 ชั้น ในหม้อนี้จะสามารถผสมออกมาได้ถึง 1,000 แถว จะทำการใส่น้ำตาลใส่เนย คือการปรุงรสขนมปังของแต่ละตัว เมื่อปรุงรสขนมปังแล้ว จะถูกผสมกันก่อนเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ตัวแป้งที่ผสมเสร็จแล้ว จะถูกส่งไปยังเครื่องแบ่งโด ซึ่งเครื่องจักรตัวนี้จะทำงานโดยการแบ่งโดเป็นก้อนกลม หลังจากการแบ่งเสร็จโดแต่ละก้อน จะต้องผ่านเครื่องชั่งเพื่อตรวจดูความหนักหรือเบาไปของก้อนโด โดยสองเครื่องนี้จะทำงานเชื่อมโยงกัน และก้อนโดจะถูกส่งหมุนวิ่งตามเครื่องเพื่อให้เป็นลูกกลมในที่สุด เพราะแป้งโดทุกก้อนจะต้องถูกคลึง ให้เป็นก้อนกลมเพื่อที่จะเตรียมเข้าเครื่องทำงานต่อไป เรากำลังจะเข้าสู่ ตู้บ่มแป้งครั้งที่2ตู้นี้จะเป็นที่พักแป้ง ซึ่งแป้งจะถูกวนตู้แบบนี้ไปรอบๆมีลักษณะคล้ายชิงชา เพื่อให้แป้งผ่อนคลาย เมื่อครบแล้ว แป้งจะถูกส่งลงมาผ่านเครื่องตรวจจับโลหะขั้นที่1จากนั้นแป้งถึงถูกรีด เป็นแผ่นบางๆเป็นนวลกลม แป้งทุกแผ่นจะต้องทำการถูกรีดแบบนี้ให้ครบ เพราะต้องทำให้แป้งออกมาลักษณะแบนและเป็นม้วนมากที่สุด เตรียมพร้อมในห้องต่อไป ห้องนี้จะเป็นห้องที่ต้องควบคุมอุณหภูมิความชื้น และเวลาเช่นกัน ยี่จะทำงานในห้องนี้เต็มที่ แป้งจะถูกบรรจุใส่ในตัวพิมพ์ จะถูกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆในพิมพ์ ก่อนที่จะเตรียมเข้าตู้อบ บางสินค้าจะถูกโรยด้วยเมล็ดธัญพืช หลังจากโรยเสร็จก็จะทำการปิดฝา เพื่อให้ขนมปังออกมาเป็นโค้งตามรูปทรงขนมปัง เมื่อเครื่องจักรได้ทำการปิดฝาแล้ว ตัวสายพานก็จะทำการ ส่งพิมพ์ขนม เข้าตู้อบทางโรงงานจะใช้เตาอบที่ใหญ่มาก ข้างในตู้อบก็จะเป็นสายพานเหมือนกัน ซึ่งเตาอบจะใช้แก๊สธรรมชาติ ในการผลิต หลังจากขนมปังถูกอบเสร็จแล้ว สายพานจะทำการส่งขนมปังออกมาเพื่อมาเปิดฝาขนมปัง หลังจากเปิดฝาเสร็จต้องรีบนำขนมปังออกจากพิมพ์ และนำขนมปังไปหมุนในเครื่องจักรเพื่อให้ขนมปังหลุดออกมา เตรียมเข้าสู่ในขั้นตอนต่อไป ขนมปังตรงนี้ที่เพิ่งออกจากตัวพิมพ์ จะถูกลำเลียงไปพักให้เย็นปรับอากาศ ส่วนตัวเครื่องจักรก็จะถูกไปทำงาน เหมือนขั้นตอนแรกตั้งแต่เริ่มต้นการผลิต ต่อไปจะเป็นห้องบรรจุขนมปัง ห้องนี้ขนมปังจะถูกส่งมาตัดให้เป็นชิ้น และนำไปบรรจุใส่ในห่อถุงขนมปัง ซึ่งกระบวนการนี้จะใช้เครื่องจักรที่แตกต่างกับการผลิต จะใช้เป็นตัวซิปล็อกขนมปังแบบสายพานเช่นกัน แต่จะเป็นตัวซีลถุงที่สามารถเปิดกินขนมปังง่าย เมื่อขนมปังถูกบรรจุใส่ถุง จะทำการใส่ตัวล็อกซึ่งตัวล็อกนี้ที่ทุกคนเห็นกัน จะถูกผลิตและจะถูกล็อกตามสีวันที่สินค้า ถูกผลิต เช่น ผลิตขนมปังวันจันทร์ก็จะใส่ตัวล็อกสีเหลือง และจะนำสินค้าที่แพ็คแล้วไปเข้าเครื่องจักรตรวจโลหะอีกรอบกันสิ่งแปลกปลอมเข้าถุงขนม เครื่องจะนำขนมใส่ลังเพื่อเตรียมขึ้นรถไปส่งมอบให้แก่ลูกค้า เพราะการผลิตไม่ใช่แค่ผลิตไปวันๆแต่เพื่อให้ลูกค้าได้กินของที่อร่อย คุณภาพดีและสะอาด ทุกคนไปดูความใส่ใจของการผลิตขนมปังต่อกันเลยค่ะ ในห้องพวกนี้จะเป็นห้องเพาะเชื้อขนมปังว่ามีคุณภาพมากพอไหม จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเชื้อในห้องนี้ทุกวัน เป็นการเพาะเชื้อจุลินทรีย์ มีทั้งห้องตรวจยืนยันเชื้อ การบ่งเชื้อ เพื่อตรวจหาความสะอาด คุณภาพของขนมปังยังดีอยู่ไหม เพื่อความสะอาดของลูกค้า ต้องทำการตรวจก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตทุกครั้ง เครื่องจักรการผลิตสินค้าของบริษัทฟาร์มเฮาส์ถูกนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นทุกเครื่องเลยนะคะ นอกจากสินค้าดีสะอาด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ได้รับรางวัลมากมายตลอดทั้งปี ได้รับรางวัล 7 ปีซ้อน ทั้งรางวัลจากยอย และรางวัลจากที่อื่นๆอีกมาก เพราะคุณภาพสินค้าที่ดีและจริงใจต่อลูกค้า
ยอมทุกเรื่อง ยกเว้นความสุขสดใหม่ หอม นุ่มของฟาร์มเฮาส์
อร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮาส์ฟาร์ม
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars go a little bit faster.